สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยมีรุ่น Next Gen Everest นะคะ เป็นตัวท็อปสุด Titanium Plus ขับ 2 มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,724,000 บาทค่ะ และสีขาวมุกนะคะ ราคาก็จะเพิ่มอีก 12,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าน้องพลอยเลือกเป็นแคมเปญดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ตัวรถนะคะจะเป็นยังไงนะคะ น้องพลอยพาไปชมกันเลยค่ะ Everest Titanium Plus ขับ 2 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีโครเมียมหรือว่าสีเงินสวยๆแบบนี้เลย จะเป็นรวงผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีแบบนี้ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้ด้วยค่ะ กล้องหน้าก็จะอยู่ที่ใต้โลโก้ Ford นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะใหญ่ๆบึกบึนแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูที่ทางไฟหน้ากันค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟ LED นะคะ จะมี Daylight นะคะ เป็น C clamp แบบนี้เลย ทางด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย พร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED และห่วงลากจูง 2 ชิ้นด้านล่างนั่นเองค่ะ ห่วงลากจูงก็เชื่อมกับแชสซีมาให้เลยนะคะ ทางด้านข้างนะคะจะมีคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้มาจากโรงงานเลยค่ะเดิมๆ แม็กยางนะคะก็จะเป็นขอบ 20 ค่ะ ขนาดอยู่ที่ 255/55 นะคะ ลายแม็กค่ะก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นลายแบบนี้เลย มาดูกันที่แก้มข้างบ้างนะคะสำหรับแก้มข้างค่ะ ก็จะบอกว่าเป็น bi-turbo นะคะ หรือว่าเทอร์โบคู่ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะทางด้านข้างแล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยค่ะ มี blind spot นะคะที่หูกระจกมาให้ด้วย ที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดด้วยค่ะ อันนี้ก็จะมีคำว่าไทเทเนียมนะคะ พร้อมกับบันไดค่ะ นี่เลยคิ้วกันสาดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องพลอยพามาดูที่ทางด้านท้ายนะคะ ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ แบบ signature สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นขีดๆแบบนี้ค่ะ ก็จะมีอะคริลิกนะคะคำว่า Everest ที่ทางด้านท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ นี่เลยเป็นอะคริลิกนะคะ ก็จะเป็นสีเงินหรือว่าสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาด้วยนะคะคันนี้ อันนี้ก็ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ เตะได้เลย ด้านในนะคะ อันนี้ติดเป็นพรม 5D ค่ะ อันนี้น้องพลอยพับเบาะแถว 2 แถว 3 ให้ดูนะคะ ว่าเรียบขนาดไหน ทางด้านบนนะคะ ก็จะมีมูลูปมาให้ด้วยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ เบาะแถว 3 เป็นปรับไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะกว้างๆแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องพลอยลองกดปรับเบาะให้ดูนะคะว่าปรับง่ายขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะแยกเป็นซ้ายกับขวานะคะ แค่กดปุ่มนะคะ เบาะก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลย สำหรับพรมนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายครีมนะคะ ลองกดฝั่งเดียวให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้น้องพลอยก็พับเบาะแถว2นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่าเรียบแล้วก็กว้างขนาดไหนค่ะ เรามากันที่ด้านแถว2กันบ้างนะคะสำหรับเบาะแถว2นะคะ นี่เลยตัวเบาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทนะคะ หรือว่า ISOFIX มาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบหรูนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าเป็นจุดยึด ISOFIX นั่นเองค่ะ ก็จะมีที่ปรับลมแอร์ให้นะคะ ก็จะใช้วิธีการหมุนเอาค่ะ แล้วก็จะมีที่เสียบ Type A Type C แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ก็จะเป็นปลั๊ก3ตามาให้เลยนะคะ นี่เลยสามารถเสียบใช้งานได้เลยค่ะ สะดวกสบายมาก ทางด้านมูลูปนะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย มาดูที่ทางแถวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ รับกับตัวได้ดีมากๆค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการปรับไฟต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็น Push Start ค่ะ กดปุ่ม Start รถได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็นภาพสีสวยๆเลย ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ นี่เลยก็จะปรับการขับขี่นะคะ ส่วนจอกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสีสัมผัสค่ะ ขนาด 12 นิ้วค่ะ ทางด้านล่างก็จะมี Wireless Charger มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับที่เสียบ Type A Type C ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ 10 สปีดค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Everest คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ 0838958402 นะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะที่ ploy.ford ได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษแค่1กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ รถมีพร้อมส่งมอบนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย